คุณรอด นู่นใต้ล้อรถดีๆครับใต้รถ สวัสดีครับพบจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององหญิงนะครับผมเนาะ นี่อัปเดตตอนเที่ยงนะครับผม ช่างมาแกะ แบบวายนะครับผมนะแกะแบบ เพื่อให้ปูนมันแห้งเซ็ตตัวนะครับผมเนาะ แล้วก็ปักวาย มันมู่ครับโอ้นอนซองเปื่อน ฝนกับสภาพจะอยู่แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวตกรินรินมาเดี๋ยวยึด วันนี้สงสัยจะทั้งวันแล้วครับไม่มีแดด เล่นกันดีๆเล่นกันดีๆเล่นกันดีๆ เดี๋ยวเดินไปดูสักนิดนึงนะครับพอดีลุงเดียเข้าไปในบ้านนะ ออกมาถึงกับป้านางบอกว่าจังแกแบบเสร็จก็กลับไปแล้วนะครับผมเนาะ กลับไปสักพักได้แล้ว นี่ครับล้างบ้านล้างไรเสร็จนะครับขอกที่นอนของดีๆเนาะ เนี่ยครับอยู่ลักษณะนี้แหละ แต่มันตกไม่นักนะครับรินรินลงมาแล้วก็หายไป ฝนปรัดฝนปรัด ทั้งวัน นี่ ไปแล้วนะครับผมเนาะไม่มีอะไรมากับพวกมัน แกแบบ เก็บไว้ นี่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ปูนมันแห้งเสร็จตัวนะครับผมนะแกะไว้มันก็ดีครับผม นี่ ทีนี้ก็จะเกลี่ยดินตัวนี้แหละครับผมจมอัดไอเนนนะครับ แต่วันนี้ ยึด ทำแค่ครึ่งวันนะครับมาแก้แบบ เป็นวันพระใหญ่ด้วยครับวันนี้เนาะ หรือว่าอาจจะไปลุยที่อื่นนะครับผมนะเลยพักคานตัวนี้ไว้ก่อน ให้มันเซ็ตตัว อย่าซนกันนักแรงอย่าซนกันนักแรง นี่วิศวกร ดูดีๆ ปัดกันเล่นกันเละตุ้มเป๊ะ ตัวน้องชวนเล่นครับแต่ตัวปี ตัวดีๆไม่ก็อยากเล่นครับ งุนงิด นี่ครับผม ป้านางจัดการ หลังครัวอยู่นะครับผมนะ ซักผ้าล้างถ้วย เพราะว่าหน้าที่เอาข้าวเด็กๆเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับลุงเดียเอาให้ แล้วก็ปล่อยให้เขาเล่น นี่ จบภารกิจของทีมงานจรวดนะครับวันนี้พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกหนักจริงๆก็ ลุยแต่ทีมงานจรวดไม่ต้องห่วงครับผมทีมงานเจจำปีนี่ แน่นอนจริงครับ ถ้าเป็นดินไม่ไหวฝาไม่ถล่มน้ำไม่ท่วมโลกนี่ ไม่มีคำว่ายึดครับ เนาะผู้รับเหมากับผมอย่างหวานะครับแล้วก็ลูกทีมก็โอเคด้วย คนงานนะครับจังเลย งานเสร็จเร็วกับผู้รับเหมาก็ยิ้ม นะครับผมเนาะ เป็นไงบุญรอดงานผ่านไหม เล่น ก็มาเด็กนะครับผมเนาะ ตอนเช้าได้แมงดามาตัวนึงเป็นๆเลย ไม่เอาอย่าทำพี่ดีๆนี่พอแล้วมาดูดีๆนายดูใจ ไม่ว่าน้องจะทำแบบไหนครับผม ดู นายดูแล้วว่วงรักน้อง <laughs> ดูครับ ไม่ว่าน้องจะทำแบบไหน แต่บางทีก็อดมี อารมณ์เสียมือไม่ได้เหมือนกันครับผม บนรอดเล่นกับเบาๆดีๆก็หายใจเอาเมืองอะไรครับ แน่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  บางทีก็ดีๆก็อารมณ์เสียเหมือนกันครับ ก็วิ่งหายเหมือนกันแหละเวลาตัวกับดีๆ ดูมันตามปีมันกับตึงดีๆแล้วแต่น้องครับ <laughs> ดู อย่านายดู <laughs> โดน <laughs> โดนวิ่งไงวิ่ง <laughs> เวลาดีๆอารมณ์เสียกันมาดูเละเทะหมดเลย เละหมดแล้วดีๆอ่ะ จริงไม่อยากปล่อยนะครับไม่อยากไอ้เนี่ยชวนเล่นไม่ยึด แต่มันเด็กครับผมไม่ตีตำเปลือ กินกันไม่ต้องห่วงครับผม กินติงกินกวาง นี่ ลูกสาวบ่าวโทนกับลุงเดียจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับนอน บ่ายตัวแล้ว ยังจะอื้ออีก พอโทนทิ้งไว้แม่ไม่แล้ว อ่ะ หัวเจ้ารองคอมัน ที่แตกกับผม พอไม่อยู่ ปองไปแล้ว ปองไปยั่วแม่ไม่แล้ว เรียบร้อยแล้ว ตุกติ้งแล้ว <laughs> นี่ว่างมากับอาหารเรียบร้อยแล้วลุงเดียให้กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนอนสงบแล้ว บายตัวแล้ว กับผมวันนี้ก็เสร็จจับไปนะครับ อีกหนึ่งวันเกี่ยวกับงานสร้างนะครับ ห้องบานมินิเล็กๆนะครับหนึ่งหลังสามห้องนอนสองห้องกับผมกับหนึ่งห้องครัว แล้วก็มีดาดฟ้าด้านบนนะครับผมนะ ไปนั่งเล่น ก็คืบหน้าไปได้เยอะแล้วครับเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรื่อยเลย เดี๋ยวพอได้เทพื้นรอเสาก็จะเร็วขึ้นครับทีนี้ แต่ถือว่าได้การก่อดินแล้วนี่ก็งานจะเร็วแล้วครับทีนี้ นู่นเด็กๆสามโน่ เอากับผมนะอัปเดตเตียงนี้ก็ไม่มีอะไรมากับผมอัปเดตให้ดูล่าสุดนะครับ ช่างกลับไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็คงจบภารกิจหนึ่งวัน ค่อยว่ากันไหมกับพรุ่งนี้ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง ปานางประวันแล้วก็บ่าวโทนนะครับตองพูนแม่น้อยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม